สวัสดีครับ ผมนาวาอากาศเอกอนุชาเพชรแสงใสนะครับ รองเสนาธิการกรมช่างอากาศ วันนี้กับผมจะมานำเสนอเรื่อง Aircraft Maintenance in the Future หรือ การซ่อมบำรุงอากาศยานในอนาคตครับ ก่อนอื่นครับ เพื่อเป็นการรำลึกถึงพระกรุณา พระกรุณาธิคุณนะครับ ขอถวายสักการะพระบิดาของกองทัพอากาศครับ จอมพลสมเด็จพระเจ้าวรวงศ์เธอ เจ้าฟ้าจักรพงศ์ภูวนาถ กรมหลวงพิษณุโลกประชานาถ มาณที่นี้ด้วยครับ ครับ ก่อนที่จะบรรยายการซ่อมบำรุงอากาศยานในอนาคต ผมขออนุญาตนำเสนอวิดีโอสั้นๆ เกี่ยวกับอากาศยานในอนาคต ซึ่งทั้งหมดนี้ก็คือจินตนาการ แต่จินตนาการก็คือความจริงในอนาคต ขอเรียนรับชมครับ
Breaking off all units, fire at will. One, two, pick your target. Too many, Captain. Watch your stabilizer, Gold Six. Anybody cover me. I got two vultures on my tail. Gotta hold them here. Watch your left. I can't shake them. I'm hit. I'm hit. Where's our reinforcements?
หัวข้อที่จะนำเสนอวันนี้นะครับ มีด้วยกันทั้งหมด สาม หัวข้อครับ หัวข้อแรกครับ เรื่อง เริ่มจากการซ่อมบำรุงอากาศยานในปัจจุบันนะครับ หัวข้อที่สองเรื่องการซ่อมบำรุง อากาศยานในอนาคตครับ และหัวข้อที่สามเป็นบทสรุปเกี่ยวกับการบรรยายในครั้งนี้ครับ ตอนนี้นะครับเรามาดูแนวทางการซ่อมบำรุงอากาศยานในปัจจุบันก่อนนะครับ ในปัจจุบันนี้นะครับ กรมช่างอากาศของเราใช้คำสั่งกรมช่างอากาศเฉพาะเทคนิคที่ ศูนย์ศูนย์สองศูนย์ ก หนึ่ง ซึ่งปรับปรุงแก้ไขครั้งล่าสุดเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ ในการซ่อมบำรุงอากาศยานของทอเรา โดยที่มาดั้งเดิมของคำสั่งนี้ก็มาจากคู่มือ ศูนย์ศูนย์สองศูนย์ ซีรีส์ของกองทัพอากาศสหรัฐครับ เรามาลองดูนะครับ ดูการเปรียบเทียบระดับการซ่อมบำรุงอากาศยานของทหาร และก็อากาศยานของพลเรือนกันนะครับ แต่เดิม ตอน ตั้งแต่สงครามยุค สงครามโลกครั้งที่สองนะฮะการซ่อมบำรุงถูกแบ่งออกเป็น สาม ระดับคือระดับหน่วยนะครับ หรือ O level ครับ ระดับกลาง I level ครับ และระดับโรงงานนะครับ ซึ่งทั้งอากาศยานทหารและ อากาศยานพลเรือนนั้น ก็มีการซ่อมสามระดับเช่นกันครับ อย่างพลเรือน ที่คุ้นกันก็คือคำว่าตรวจ A check B B check และก็ C D check ครับ ครั้นต่อมานะครับ ในปีพศ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า หรือประมาณ สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นี่นะครับ ทางกองทัพอากาศสหรัฐนะครับ ได้ลดระดับของการซ่อมบำรุงลงเหลือ สอง ระดับคือ ให้กองบินรับผิดชอบซ่อมงานซ่อมบำรุงทั้งระดับหน่วยและระดับกลางนะครับ ส่วนการซ่อมใหญ่ให้รวมการไว้ณ Logistics Center ครับ หรือถ้าเมื่อเทียบกับกองทัพอากาศของเราก็คือกรมช่างอากาศนั่นเองครับ ที่เป็นเปรียบเสมือน Logistics Center ในการซ่อมบำรุงนะครับ แล้วก็อากาศยานพลเรือนนะครับ ก็จัดแบ่งงานซ่อมออกเป็นสองระดับเช่นเดียวกันครับ คือ ให้ Line Maintenance และ Light Maintenance นะครับ ซ่อม อีกเป็นระดับเบื้องต้นนะครับ และให้มีการซ่อม Heavy Maintenance นะครับ ดังแสดงให้เห็นในจอภาพนะครับ อย่าง Heavy Maintenance ตัวอย่างที่เราเห็นก็คืออย่างการบินไทยนะครับ ก็มีศูนย์ซ่อมซ่อม Heavy Maintenance อยู่ที่ดอนเมืองเรานะครับ Line Maintenance หรือ Light Maintenance นั้นก็ซ่อมได้ตั้งตั้งแต่ไฟ ทั้งที่ flight line ที่ลานจอด และก็ hangar ที่มีอยู่ตามกองบินต่างๆนะครับ ถูกไหมครับ ครับ ต่อมานะครับ เราก็จะมาเปรียบเทียบระบบ การตรวจซ่อมบำรุงของอากาศยานทหารและอากาศยานพลเรือนกันบ้างนะครับ ด้านซ้ายมือนะครับ ด้านซ้ายมือจะเป็นแสดงระบบการตรวจซ่อมของอากาศยานทหาร ส่วนด้านขวามือจะเป็นการแสดงระบบตรวจซ่อมของอากาศยานพลเรือนนะครับ โดยระบบการตรวจซ่อมบำรุงในส่วนของอากาศยานของทหารนั้นนะครับจะแบ่ง inter interval หรือแบ่งเป็นช่วงนะครับ ออกเป็นตามชั่วโมงบินและวันปฏิทินนะครับ ซึ่งขึ้นอยู่กับลักษณะของการใช้งานและสภาพแวดล้อมที่เป็น fatigue หรือความล้าของอากาศยานนะครับ หรือ corrosion หรือการชำรุดเสียหายของอากาศยานนะครับ ถ้าจะสังเกตดูให้ดีนะครับ ในช่องสีน้ำเงินนะครับ จะจะเห็นได้ว่าเราได้กำหนด interval ด้วย เป็นชั่วโมงบินนะครับ และจะคำนึงถึงเรื่อง fatigue เป็นหลัก ส่วน interval ที่กำหนดด้วยวันและวันปฏิทินนะครับ จะคำนึงถึงเรื่อง corrosion หรือ การชำรุดเป็นหลักนะครับ ตามในช่องสีน้ำเงินนี้นะครับ ในส่วนการตรวจซ่อมโครงสร้างอันสุดท้ายนะครับที่ออกสีน้ำตาลเนี่ยนะครับ หรือที่เรียกว่า Structure Inspection นั้นจะมีโปรแกรมการตรวจ โครงสร้างทั้งที่เกิดจาก collision และ fatigue นะครับ อย่างที่จะเห็นทั่วๆไปที่เราคุ้นเคยกันอยู่ก็คือการตรวจ พี ดี เอ็ม นะครับ ถ้าจะเป็นเครื่องบินอากาศยานทางกองทัพอากาศเราก็ เรียกว่า พี ดี เอ็ม หรือถ้าเป็นสายการบินพาณิชย์ก็เรียกว่า แอล ที เอฟ ครับ Ready to Fleet Aircraft ครับ ต่อไปครับ ทั้งนี้นะครับ ทั้งอากาศยานทหารและอากาศยานพลเรือนนะครับ เราก็จะมาดูถึง จุดมุ่งหมายในการตรวจซ่อมบำรุง ของอากาศยานทั้งสองจำพวก นั่นก็คือทำอย่างไรที่จะให้อากาศยานมีความปลอดภัยนะครับ และมีความสมควรเดินอากาศครับ หรือคำที่เราคุ้นเคยกันก็คือ Airworthiness นะครับ ดังแสดงในภาพนั้นนะครับ เราก็จะเห็นว่าหน่วยงานหรือองค์กรต่างๆ ที่คอยกำกับดูแล ทั้งในด้านความปลอดภัยและ Airworthiness อย่างฝั่งซ้ายมือนะครับ สีแดงก็เป็นในด้านของทหาร ทางด้านอากาศยานทหารนะครับ โดย ก็มีกรมช่างอากาศครับ เป็นหน่วยงานที่ดูแลกำกับทั้งด้านความปลอดภัยและ Airworthiness นะครับ การ Maintenance โปรแกรมต่างๆ เราก็อาศัย ที โอ หก นะครับ เอ เอ็ม เอ็ม ในการ กวดขันดูแลครับ แล้วก็จะมีหน่วยงานต่าง Organize ในการดูแลเครื่องบินทหารก็คือ เอ เอฟ อาร์ หกหก แล้วก็ เอ เอฟ อาร์ หกหก ห้า นะครับ สำหรับการ Quality Assurance การ ตรวจให้ ความสำคัญในการความปลอดภัยเนี่ยก็จะมีหน่วยงาน D DAE คิว เอ็ม เอส เอ อี เอ็ม และ อี เอ็น เก้าหนึ่งหนึ่งศูนย์ ในการกำกับดูแลครับ แล้วก็ส่วนเกี่ยวกับด้านตัวบุคคลนะครับ เราก็จะมี DAE คิว เอ็ม เอส เอ อี เอ็ม แล้วก็ Career Path ซึ่งเราคุ้นเคยดีครับ Career Path ว่าช่างอากาศเราก็มีการไต่เต้า Career Path ต่างๆ จนถึงได้เป็นนายช่างนะครับ แล้วก็หน่วยฝึกศึกษา ทดทดสอบ training ต่างๆ เราก็จะมีกองวิทยาการกรมช่างอากาศครับเป็นคนดูแล ในขณะที่ฝั่งด้านพลเรือนก็มีหน่วยงานที่คอยกำกับดูแล ที่เราคุ้นๆกันก็คือนะครับ ไอ เค โอ ก็เปรียบเสมือนหน่วยระดับ ยู เอ็น นะครับควบคุมระบบของโลก เอฟ เอ เอ ก็ของสหรัฐอเมริกา อี เอ เอส เอ ก็ของยุโรป แล้วก็ ซี เอ เอ ที ของแคนาดา นะครับ อันนี้หน่วยงานก็จะ มีทั้งสองฝั่งครับ ทั้งทั้งด้านทหาร ทั้งด้านพลเรือนครับ นะครับ ต่อไปเราจะมาดูถึงบทที่สองครับ Future Aircraft Maintenance Concept นะครับ นั่นก็คือ เดี๋ยวนะครับ นะครับ Future Maintenance Concept นั้นที่มาของ Future Maintenance Concept ก็มาจากการเปลี่ยนแปลงที่เราคุ้นเคยกันดีก็คือคำว่า New Norm New Norm นี้ เราก็จะคุ้นก็คือจากการ แพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะครับ ซึ่งกระทบทั้งกิจการการบินและกิจการช่างอากาศเป็นอย่างมากนะครับ การเกิด New Norm นี่นะครับทำให้วิถีชีวิตของทุกคนครับ ทั่วโลกมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น ดังนั้นในกิจการของช่างอากาศครับ ก็มีการเปลี่ยนแปลงหลายประการ ซึ่งจะเกิดขึ้นในปัจจุบันและต่อไปก็มีแนวโน้มว่าจะเกิดขึ้น ก็คือ การผลิตข้อหนึ่งนะครับ การผลิตอากาศยานรุ่นใหม่ หรือ New Generation ของอากาศยานรุ่นใหม่นะครับ ก็มีความทันสมัยขึ้นในข้อสองครับ มีความทันสมัยขึ้นของคอมพิวเตอร์และ ไอ ที เทคโนโลยีต่างๆ ก็จะ issue ออกมาแพร่หลายมากขึ้นนะครับ อันที่สามครับ ระบบการส่งกำลังบำรุงที่ทันสมัยมากขึ้น อาจจะใช้เทคโนโลยี ไอ ที เครื่องจักรเครื่องมือมากกว่าบุคลากรที่เป็นพลเรือนหรือเป็นตัวบุคคล ทำให้การส่งกำลังบำรุงได้รวดเร็วได้ถูกต้องแม่นยำนะครับ แล้วก็ การข้อที่สี่ครับ เกิดการซ่อมบำรุงแบบ อาร์ ซี เอ็ม ครับ หรือ Reliability Center Maintenance ที่ท่านเจ้ากรมช่างอากาศได้ อบรมพวกเราตามกรมบินทุกท่านที่ผ่านมานะครับ แล้วก็อันที่ห้านะครับ Disrupt Disruptive Technology นั่นหมายความว่า เทคโนโลยีเก่าๆที่ล้าสมัยก็จะถูกเลิกใช้งาน ทำให้เทคโนโลยีที่ ไม่ทันสมัยหมดยุคไปเองโดยอนาคต ในอนาคตนี้จะหมดยุคไปเองนะครับ แล้วก็จะมีการข้อหกครับ ก็จะมีการปลดประจำการที่ อากาศยาน ที่มีอายุการใช้งาน สิบถึงสิบห้า ปีขึ้นไป เนื่องจากว่ายิ่งอายุนานค่า ใช้จ่ายในการซ่อมบำรุงความล้าสมัย แล้วก็ไม่เป็นที่นิยมของลูกค้าด้วยครับ ก็จะทำให้อากาศยานพวกนี้ต้องปลดประจำการไปโดยปริยายครับ ซึ่งทั้งหลายทั้งปวงนี้นะครับ สิ่งที่กล่าวมาทั้งหก หกหัวข้อนี้ครับ ก็จะเป็นแรงขับเคลื่อนให้เกิดหลักนิยมในการซ่อมบำรุงอากาศยานในอนาคตต่อไปนะครับ ครับ ต่อไปครับจะเป็นคลิปวิดีโอ ที่กล่าวถึง การเกิด แนวทางการซ่อมบำรุงในอนาคตจากสามคอนเซปต์ใหญ่ๆครับ ขอเชิญฟังครับ
We are changing completely the environment. We are changing the, the way we're working. And by that, I think we have a big chance to be more efficient.
Predictive maintenance uh, has been a huge topic. And so basically it's how do you predict that that part is gonna go bad and get it off the plane before it goes bad, but just barely, because you don't wanna take it off when it's still got uh, a lot of uh, cycle hours left on it. So predictive maintenance is a, uh, very big thing.
So I think uh, when people can relate to it, it's when it becomes uh, tangible. So instead of using buzzwords, you actually show them something like Airbus Skywise, where you see that you use big data to actually predict events. And that's where it becomes very interesting for a customer.
จากที่ได้ฟังวิดีโอของท่านทั้งสามท่านได้กล่าวไปแล้วนะครับ ก็ผมก็จะขอสรุปหลักสำคัญสำคัญของทั้งสามท่านนะครับ อย่างท่านแรกครับจอร์จซีออสท่านได้กล่าวไว้ว่า เรากำลังเปลี่ยนแปลงเนี่ยอันนี้ในการสรุปครับ ถ้าเราเปลี่ยนแปลงวิธีการทำงาน เป็นวิธีการที่ใหม่ขึ้น เราก็จะมีโอกาสที่จะทำให้การทำงานนั้นมีประสิทธิภาพมากขึ้น นั่นคือคล้ายๆว่าคิดใหม่ทำใหม่ ก็จะได้ประสิทธิภาพที่มากขึ้นนะครับ แล้วของท่านที่สองครับ S. Hazelwood นะครับ เขาจะพูดถึงเรื่องการบำรุงรักษาเชิงคาดการณ์ในอนาคตนะครับ จะเป็นการบำรุงรักษาที่จะเป็นเรื่องใหญ่ นั่นก็คือว่าหากเราคาดการณ์การซ่อมการบำรุงรักษาได้ก็จะเป็นผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ที่จะเกิดออกมานะครับ อย่างท่านที่สามครับ ท่านสตีนคาสโบนะครับ บอกว่าคนเราเนี่ยความสัมพันธ์ที่จับต้องได้ก็ต่อเมื่อคุณต้องแสดงอะไรบางอย่างนะครับ หรือที่เรียกว่าเราจะใช้ข้อมูลขนาดใหญ่ที่มีอยู่เนี่ยเพื่อที่ทำนายเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นจริงในอนาคต ถ้าคุณสามารถทำอันนี้ได้ คุณก็จะดึงดูดความสนใจหรือดึงดูดลูกค้าเข้ามาหาคุณได้มาก อันนี้ก็คือเป็นแนวทางสามคอนเซปต์ที่ท่านที่อยู่ในวงการ aviation ได้กล่าวถึงทำให้เกิดที่มาของแนวทางการซ่อมบำรุงอากาศยานในอนาคตนะครับ
พี่เพชรครับ
ครับผม
ไอ้คนที่สองนี่พูดน่าสนใจนะ
ใช่ครับ
ก็ค่อนข้างชัดเขาบอกว่าการซ่อมบำรุงเชิงพยากรณ์เนี่ย
ครับ
เขาบอกว่าถ้าถอดออกเร็วเนี่ย โดยที่มันมีชั่วโมงใช้งานเหลืออยู่อีกเยอะก็ไม่คุ้มค่า
ก็ไม่คุ้มค่าถูกต้องครับ
เพราะงั้นต้องถอดนะก่อนคือมันดู
ต้องเป็นเวลา
ดู พี เอฟ curve ไอ้
นี่ครับ
potential เอ่อ
ใช่ครับ
functional failure
ครับ
ถ้าถอดเร็วเกินไปก็ก็ไม่คุ้ม
ก็ไม่คุ้มครับ
อืม
คือยังใช้งานได้อยู่แต่เราถอดออกมาก่อน มันไม่คุ้ม
ไม่ประหยัด
นี่คือที่มาที่ พี เอฟ curve ในสไลด์ถัดไปครับ
อืม
จากหลักๆ คือคนแรกก็บอกว่าคิดใหม่ทำใหม่จะให้เกิดผลประโยชน์มากที่สุด คนที่สองก็บอกว่าความคุ้มค่าในการ predict ก็คือการทำนายในอนาคตว่าจะต้อง predict ให้ถูกต้องแม่นยำนั่นจะคุ้มค่าและเกิดประโยชน์มากที่สุด ในส่วนคนที่สามนี้ก็คือถ้าเราทำนายเหตุการณ์เกิดขึ้นมาได้ แล้วก็สามารถให้ข้อมูลที่เป็น Big Data แก่ลูกค้าแก่อะไรเนี่ยรับรองลูกค้าก็จะให้ความเชื่อถือแล้วก็มาใช้บริการของเรานะครับ อย่างถ้า
tangible นี่คือเป็นรูปธรรม
ครับ tangible ไทยใช่ครับถ้า
จับต้องได้ ใช้จริงได้ในชีวิต
ถ้าได้ถ้าได้ข้อมูลจริงให้ลูกค้าเห็นก็ได้ครับ ก็จะเป็นที่มาของสไลด์ถัดมาเนี่ยครับเนี่ยครับ พี เอฟ curve ครับพระเอกของเราในการ
อืม
predict อนาคตในการซ่อมบำรุงในอนาคตนะครับ ซึ่งทางท่านเจ้ากรมกับคณะ MTT ก็ได้ไปสอนทุกกองบินแทบจะทั้งทั่วทั่วกองทัพอากาศแล้วนะครับ โดยในจากคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าการซ่อมบำรุงเชิงพยากรณ์นะครับ หรือ predictive maintenance นั้นจะมีรากฐานมาจากการใช้ พี เอฟ curve ใน อาร์ ซี เอ็ม หรือ Reliability Center Maintenance นะครับ นั่นก็คือการนำ Big Data นะครับ Big Data ตามที่ท่านที่ สาม ได้กล่าวไว้นะครับ ที่เซ็นเซอร์หรือผู้ใช้นะครับของอากาศยานได้นำได้เก็บข้อมูลรวบรวมไว้ โดยข้อมูลสภาพสมรรถนภาพของอุปกรณ์ทั้งหมดที่ติดตั้งบนอากาศยานนำมาพยากรณ์ให้ได้ว่าอุปกรณ์นั้นจะเริ่มชำรุดเมื่อไหร่นะครับ คือจุดสีน้ำเงินนี่ครับจะเริ่มชำรุดเมื่อไหร่นะครับ เมื่อรู้ทราบว่าจะเริ่มชำรุดเมื่อไหร่แล้ว เราก็เริ่มสังเกตอาการชำรุดชำรุดนั้นให้ได้นะครับ จนถึงจุดสีเหลืองนะครับ จนถึงจุดสีเหลือง หรือที่เรียกว่าจุด potential failure นะครับ อันนี้เหมือนที่ท่านที่สองกล่าวไว้ครับ คือสมมติจุดสีเหลืองแล้วเนี่ยเราไปถอดซ่อมเนี่ยมันก็ยังไม่คุ้มค่า เพราะมันก็ยังสามารถทำงานได้อยู่ แต่ถ้าเราไม่ทำการแก้ไขอุปกรณ์นั้นนะครับ จนถึงจุดสีแดงเนี่ยก็จะเรียกว่าจุดชำรุดแล้วหมดสภาพแล้ว แต่จุดสีเหลืองนี้เราก็ต้องเป็นคล้ายๆ close watch นะครับ เฝ้าติดตามอย่างใกล้ชิดหากถ้าทางไม่ดีเพราะมันเริ่มเข้าเป็น Windows พี เอ็น เอฟ แล้ว ก็สามารถ อุ๊ยขอโทษครับ เขาเริ่มเข้า Windows พี เอ็น เอฟ แล้วเราก็ต้องสามารถ เฝ้าเฝ้าติดตามในการนำพัสดุชิ้นนั้นไปซ่อมนะครับ หากเราไม่ทำแล้วถ้าถึงจุดสีแดงเมื่อไหร่ ก็ที่เรียกว่า Function Failure นะครับ เดี๋ยวตรงไหน นี่ครับ ต่อไปครับ ดังนั้นการซ่อมบำรุงอากาศยานในอนาคต จะมีสองระดับของการซ่อมบำรุงนะครับ ระดับแรกเรียกว่า First Level นะครับ ซึ่งเป็นหน้าที่ของผู้ใช้งานอากาศยาน หรือที่เราเรียกว่า Aircraft Operator นั่นเองครับ ที่จะทำการ Preventive Maintenance และ Predictive Maintenance ควบคู่กันไปนะครับ เมื่อเราทำสองอย่างนี้จะทำให้พัสดุประเภทพวก Hard Time Component หรือที่เราคุ้นเคยกันก็คือ ที ซี ไอ นะครับ จะลดน้อยลง หรือแทบจะเรียกว่าไม่มีคำว่า ที ซี ไอ อีกแล้วต่อไป เนื่องจากว่าเราสามารถ predict ได้หมด ไม่ไม่ต้องให้ถึงเวลาเราก็เปลี่ยนเองโดยอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับ ซึ่งทำให้เกิดการซ่อมบำรุงแบบที่เรียกว่า โอ ซี หรือ On Condition หรือ ซี เอ็ม หรือที่เรียกว่า Condition Monitoring มาแทนนะครับ เข้ามาซ่อมแทนนะครับ ในขณะเดียวกันนะครับ งานที่เราเรียกว่า unscheduled นะครับ ที่เรียกว่า unscheduled ที่เกิดขึ้นเนี่ยจะมีเกิดขึ้นน้อยมาก เนื่องจากว่าทุกอย่างเรามีการ predict ไว้เรียบร้อยแล้ว นะครับ แล้วเราเรามีการแจ้งเตือนอุปกรณ์ให้ มีการเปลี่ยนล่วงหน้าก่อนการชำรุด สิบสี่ วันหรือ สอง สัปดาห์ ซึ่งก็ถือว่าเป็นการ เพียงพอในการถอดเปลี่ยนมา ถ้า ถอดเปลี่ยนเร็วก็จะไม่คุ้มค่า แต่ภายใน สิบสี่ วันนี้ ถ้าถอดเปลี่ยนก็ถือว่าเป็นการคุ้มค่าที่สุดในการถอดเปลี่ยนอุปกรณ์นั้นนะครับ ส่วนการซ่อมบำรุงระดับที่สองครับ ที่เรียกว่า second level นั่นหมายถึง การที่ restore restore นั่นก็คือการทำให้อุปกรณ์นั้นกลับมาเหมือนสภาพใหม่ ถ้าเราคุ้นเคยกันก็คือคำว่า overhaul นั่นเองครับ ซึ่งพัสดุอุปกรณ์ที่จะเกิด potential failure และใกล้จะถึงจุด functional failure นี้ ให้ส่งไปซ่อมใหญ่หรือ restore ณ เอ็ม อาร์ โอ ที่เป็นแหล่งซ่อม นี่คือภาพรวมของการซ่อมบำรุงที่จะเกิดในอนาคตนะครับ โดย level level ที่สองนี้ก็คือ restorative maintenance นั่นก็คือ การส่งพัสดุไป overhaul นะครับ คราวนี้นะครับเราจะมาดูบทสรุปกัน ซึ่งจากที่ได้กล่าวมาของ สาม ท่านที่เกี่ยวกับ Aviation แล้ว ก็จะมีคำกล่าวของท่านนาวากาศโทจอห์นบอยนะครับ แห่งกองทัพอากาศสหรัฐ ท่านได้กล่าวไว้ว่า ผู้ใดที่สามารถปรับตัวให้ให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นได้อย่างรวดเร็ว ผู้นั้นจะอยู่รอดนะครับ ซึ่งการซ่อมบำรุงอากาศยานก็เช่นเดียวกันครับ หากเจ้าที่ช่างอากาศนะครับ ไม่ศึกษาเรียนรู้ หรือให้มีความรู้เทียบเท่าการเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยีไปแล้ว เขาก็จะไม่สามารถอยู่รอดได้ เราทหารช่างอากาศเราก็จะสูญหายไปในสารบบนะครับ เพราะฉะนั้นเราช่างอากาศเราต้องมีการ พัฒนาศึกษาและก็เพิ่มพูนเพิ่มพูนความรู้ตลอดเวลานะครับ อีกอย่างก็อยากจะฝากไว้ว่า ความคิดความเห็น อะไรทุกอย่างเราสามารถแสดงออกมาได้ เพราะว่า มนุษย์เรา จินตนาการนี้สำคัญที่สุดนะครับ เพราะว่าเราดูอย่างบรรพบุรุษของเรา เดิมอยู่บนต้นไม้ หากไม่มีตัวใดตัวหนึ่งลงมาเดินบนพื้นหญ้าแล้ว เดินแบบสองขาให้มองเห็นไกลขึ้น เราก็จะไม่มีการพัฒนา เราก็คงอยู่บนต้นไม้ตลอดไป แล้วก็จะสูญพันธุ์ไปเอง ก็ขอ ฝากให้ช่างอากาศทุกท่านคำนึงถึงตัวนี้ได้นะครับ ความคิดและจินตนาการไม่มีผิดไม่มีผิดไม่มีถูกครับ ทุกคนมีความคิดมีจินตนาการได้หมด ขอให้นำมาเสนอ นะครับ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่อยากจะขอฝากไว้ ที่เรียกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ rule นะครับ นั่นก็หมายความว่าในการตกลงตัดสินใจ เพื่อที่จะพิจารณาหรือทำอะไร เมื่อเราได้รับข้อมูลประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ สามารถตัดสินใจได้แล้วนะครับ ไม่ไม่ควรรอข้อมูลให้ได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเมื่อถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นการตัดสินใจนั้นก็อาจจะล่าช้าไปแล้ว เพราะว่าการตัดสินใจที่ล่าช้านั้นน่ะมันจะชดเชย ด้วยราคาที่แพงกว่าการตัดสินใจที่รวดเร็ว ถือว่าเป็นบทเรียนที่สำคัญนะครับ ยิ่งสมัยนี้เทคโนโลยีความก้าวหน้าอะไรต่างๆรวดเร็วมาก ข้อมูล เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเพียงพอแล้วในการตัดสินใจ หากล่าช้าก็จะเกิดความเสียหายมากขึ้นนะครับ เนื่องจากกองทัพอากาศเราเราปฏิบัติภารกิจกันนับเป็นวินาที เพราะฉะนั้นการตัดสินใจอะไรต่างๆของเราต้องรวดเร็ว ข้อมูล เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเพียงพอครับ ครับ ตามที่ผมได้บรรยาย เรื่องซ่อมบำรุงอากาศยานในอนาคตไปแล้วนั่นนะครับ มีท่านผู้ใดสงสัยไหมครับ หากมีข้อสงสัยเชิญซักถามได้นะครับ หากไม่ซักถามผมมีคำถามจะถามเช่นกันครับ
ถามนักเรียน เป็นอาจารย์
ก็ <laughs> อยากถามนี่ครับ ใคร เอาน้องใหม่สุดดีหรือเปล่าเนี่ย มีไม่เอาเลยคือ คำถามโอเพนก็ได้ครับ เอ่อการซ่อมบำรุง ทำไมต้องสองระดับ ระดับเดียวได้ไหมในการซ่อมบำรุงอากาศยานที่ถือว่าจะในอนาคต สองระดับผมก็ว่าเหมาะสม เนื่องจากว่า เรารวมระดับย่อยและระดับกลางไปด้วยกันซึ่งก็สามารถทำที่กองบินได้ มันก็เป็นการประหยัดเวลาประหยัดคน แล้วก็เครื่องบินก็ใช้ ปฏิบัติภารกิจได้เลย เรารวมไว้สองระดับ แต่ระดับซ่อมใหญ่นะ ยังไงก็ต้องเข้าที่ศูนย์กลางหรือกรมช่างเดปโปก็ถือว่าเป็นระดับที่เหมาะสม แล้วคำถามที่บอกว่าแล้วถ้าเป็นหนึ่งระดับล่ะ จะดีไหม หนึ่งระดับคิดว่าคงไม่ได้ เพราะว่ากว่าจะเข้าซ่อมหนึ่งระดับ อากาศยานใช้งานไปมากแล้ว ซึ่งบางอย่างมันก็อาจจะเป็นอันสเกจดวนที่เรามองไม่เห็น กว่าจะให้ถึงหนึ่งระดับอาจจะเกิดอุบัติเหตุหรือเสียหายมากขึ้น เพราะฉะนั้นสองระดับนี้ก็ถือว่าเป็นการเหมาะสมณขณะนี้ที่สุดนะครับ แต่ต่อไปในอนาคตถ้าเรามีเหมือนดังตัวอย่างที่ฉายไปของ Star Wars จะมีคอมพิวเตอร์คอยเช็คตลอดเวลานี้ อาจจะการซ่อมบำรุงนี้ก็อาจจะไม่มีระดับ คืออะไรเสียแจ้งปั๊บซ่อมเลยทำเลยได้ ซึ่งอันนั้นก็คืออนาคตซึ่งอาจเกิดขึ้นได้ นะครับ หากไม่มีท่านผู้ใดมีคำถามผมก็ขอ ขอบคุณที่ตั้งใจฟังด้วยดีทุกคนครับ ขอบคุณครับ